สวัสดีค่ะ ยุ่ง bernina นะคะ วันนี้ค่ะยุ่งจะมาแนะนำค่ะวิธีการใช้งานจักรโพ้งแบรนด์ bernette รุ่น B44 และ B48 นะคะ ขึ้นชื่อว่าจักรโพ้งนะคะ หลายท่านค่ะก็จะกลัวแล้วก็กังวลในการใช้งานนะคะ ถูกมองว่าเป็นจักรที่แบบใช้งานยากร้อยได้ยุ่งยากนะคะ แต่ก็เป็นจักรค่ะที่มีความสำคัญค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ต่องานผ้ามากๆเลย ยิ่งเป็นงานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ยิ่งต้องใช้จักรโพ้งค่ะในการเก็บริมผ้าแซกริมผ้ากันลุ่ยนะคะ เพื่อให้งานออกมาเรียบร้อยแล้วก็สวยงามค่ะสำหรับจักรโพ้งรุ่น B44 รุ่นนี้นะคะ เป็นจักรโพ้งที่ทำตะเข็บ 4 เส้น 3 เส้น แล้วก็ 2 เส้นก็ได้นะคะ จะทำตะเข็บแฟลตล็อกเก็บริมผ้าม้วนริมเล็กๆ ริมกลมริมแบนก็สามารถทำได้เลยค่ะสำหรับจักรโพ้งรุ่น B48 รุ่นนี้นะคะ จะเป็นจักรโพ้งลาหรือว่าจักรโพ้ง 5 เส้นค่ะ จะทำตะเข็บจักรโพ้งค่ะ ได้เหมือนกับโพ้งรุ่น B44 เลย จะทำ4เส้น 3 เส้นหรือว่า 2 เส้นก็ได้ แต่ความพิเศษของจักรโพ้งรุ่น B48 รุ่นนี้นะคะ จะทำตะเข็บฟังก์ชันลา แล้วก็ลูกโซ่ได้ด้วยค่ะ ที่เอาไว้สำหรับเก็บชายผ้ายืด หรือเอาไว้เก็บขอบงานผ้ายืดโดยตรงนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะยุ่งก็จะมาแนะนำค่ะ วิธีการใช้งานของจักรโพ้งทั้ง 2 รุ่นนี้ค่ะ ทุกขั้นตอนเลย แล้วก็จะมาแนะนำนะคะ ว่าตะเข็บจักรโพ้งแต่ละแบบค่ะ ต้องเซตจักรโพ้งยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่ให้มากับจักรโพ้งทั้ง 2 รุ่นนี้กันก่อนนะคะ คู่มือจากภาษาอังกฤษนะคะ สายไฟ ขาเหยียบ เสาไหม แท่นวางหลอดด้าย ที่คลุมจักร ถังใส่เศษผ้า ที่ครอบด้าย ในกล่องอุปกรณ์ค่ะ จะมีอุปกรณ์มาให้ดังนี้นะคะ น้ำมันจักร1ขวด ที่กั้นหลอดด้ายแบน ตะข่ายคลุมหลอดด้าย ไขควง1อัน ใบมีดสำรอง1อันนะคะ อุปกรณ์ที่ติดกับจักรค่ะ ตีนผีมาตรฐาน เข็ม1กล่อง ไขควง6เหลี่ยม คีมคีบ ที่สนเข็ม แปรงปัดฝุ่นทำความสะอาด อุปกรณ์เสริมสำหรับโพ้งตะเข็บ2เส้น หรือว่าปีกนกนะคะสำหรับจักรโพ้งรุ่น B48 ค่ะ เป็นจักรโพ้งลานะคะ จะมีอุปกรณ์เสริมเป็นฐานที่ไว้ใช้สำหรับทำตะเข็บลาค่ะ ตรวจสอบอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว มาดูวิธีการเซตจักรโพ้งกันค่ะนำแท่นวางหลอดด้ายมาประกอบเข้าไปที่ตัวจักรแบบนี้นะคะ ใส่เสาตั้งไหมเข้าไปได้เลยค่ะนำที่กั้นหลอดด้ายมาใส่ไว้ด้วยนะคะนำสายไฟขาเหยียบต่อเข้ากับตัวจักร เปิดสวิตช์จักรไฟจักรจะสว่างขึ้นพร้อมกับการทำงานนะคะ จักรจะมีระบบเซ็นเซอร์ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ให้เปิดฝาครอบด้านหน้าออก จักรก็จะไม่ทำงานค่ะ มาดูปุ่มต่างๆที่อยู่บนตัวจักรกันนะคะ ปุ่มด้านบนค่ะ เป็นปุ่มหมุนปรับความตึงด้ายของแต่ละเส้นนะคะ ปรับให้เลขมากความตึงก็จะมาก ปรับให้เลขน้อยความตึงด้ายก็จะคลายหย่อนลงค่ะ ปุ่มด้านข้างขวามือค่ะ เป็นปุ่มสำหรับปรับความถี่ห่างของตะเข็บนะคะ ตัวเลขมากฝีเข็มก็จะห่าง ตัวเลขน้อยฝีเข็มก็จะถี่ค่ะ วงล้อด้านข้างเป็นวงล้อหมุนเข็มขึ้นลงนะคะ สามารถหมุนไปและหมุนกลับได้เลยค่ะ ปุ่มทางซ้ายมือนะคะ เป็นปุ่มปรับแรงกดทับของตีนผีค่ะ สัญลักษณ์ตัว L ตีนผีจะกดทับผ้าเบานะคะ สัญลักษณ์ตัว H ตีนผีจะกดทับผ้าหนักขึ้นค่ะ ถ้าปรับไว้ที่จุดนะคะ เป็นแรงกดทับผ้าที่กำลังพอดีค่ะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับระบบฟันจักรนะคะ ถ้าโพ้งผ้าปกติค่ะ ควรตั้งไว้ที่เลข1นะคะ ถ้าโพ้งผ้าบางควรใช้เลข 0.6 หรือ 0.8 ค่ะ ถ้าโพ้งผ้ายืดให้ปรับไปที่เลข 1.5 หรือว่า 2 นะคะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับระยะตัดของใบมีดนะคะ สามารถเลื่อนใบมีดให้ตัดผ้ามากหรือน้อยก็ได้ค่ะ ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มคันชักสำหรับทำริมผ้าริมม้วนเล็กๆนะคะ ริมม้วนกลมหรือริมม้วนแบนค่ะ จะมีสัญลักษณ์ตัว N แล้วก็ตัว R นะคะ ถ้าดันมาที่สัญลักษณ์ตัว R จะเป็นการทำริมม้วนเล็กๆค่ะ หรือการทำโลนั่นเอง ตรวจเช็คอุปกรณ์และทำความรู้จักกับปุ่มต่างๆ ที่อยู่ในตัวจักรโพ้งกันเรียบร้อยนะคะ แค่นี้ค่ะจักรโพ้งก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะคะ เรามาดูคลิปต่อไปนะคะ ในการร้อยด้ายเซ็ตจักรโพ้งกันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะ ทางช่องทาง YouTube ของทาง Bernina Thailand นะคะ หรือหากมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามกันมาทาง Facebook Bernina Thailand หรือ Line @Bernina Thailand ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ